เห็นชื่อพ่อ
วันนะครับนี่ถึงรอบที่สองแล้วนะฮะเรียนเชิญได้เลยวันนี้เรามีเพียงแค่สี่รอบเท่านั้น รอบละหกแถวสี่รอบเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับตอนนี้โค้งสุดท้ายแล้วครับกับหกชั่วโมงสุดท้ายนี้หกชั่วโมงสุดท้าย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ป้ามาแอ่วงานกาชาดอ่าตีสวนลุมพินีนะครับไปไปแอวกันเลย คนก็มานักมาหลายแล้วนะครับนี่ เยอะเลย
เที่ยวงานกา
วันนี้วันสุดท้ายเลย
ฮะ
วันนี้วันสุดท้าย
ไอ้มากับมาไอ้กับกับกับนั่นน่ะปะเนี่ย ไอ้ที่มาที่แรกกับตอนนั้นนี่นะ
ที่ไหนก็ดิน ลืมเอาลืมเอาแบตสำรองมา
เอาไปแล้วไม่มาไปแล้ว
ทศมาศ ทศมาราชา
นั่นยายเกินไป
มีปันเป็ดด้วยนะ ต้องมีปันเป็ดพายเรือ ขายเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวต้องแวะซื้อสักใบสองใบเนาะ ครับรุ่นงานกาชาดครับในวันนี้ โอ้รางวัล นักขนาดเลย เดี๋ยวปะก่อน เดี๋ยวปะคนให้โจกกันเนอะโอ้โหขายขนาดนักเลยนะครับเนี่ย คนนักคนหลาย เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปตั้งไหนนะครับเดี๋ยวแวะซื้อหวยสักกำก่อน ซื้อสลากกาชาดดีนะครับเนี่ยนะ อ่าซื้อกับอีน้องนี่ดีกว่านี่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 เดี๋ยวแวะซื้อกับอีน้องนี่ เผื่ออีน้องให้เจ้า
ซื้อฉลาก
ฮะ
ซื้อฉลากกันซื้อเลย
หลังภาษาไม่มีขายนะคะพี่ขาเลือกเลขเองได้เลย
นี่ แล้วก็อันนี้สองอัน
แปดสี่กับอะไรนะคะ
แปดสี่กับศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งนะคะเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งหรือศูนย์ศูนย์หนึ่งคะ
อ๋อ เอาเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วกัน
โอเคค่ะ
แปดสี่
จิมมี่ดึงได้เลยนะเพราะว่าเป็นร้อยพลัส
อ่าแปดสี่แปดหกอ่ะจิมจิมพีเทน
ฮะ
แปดสี่แปดหก
แปดสี่
อ่า
อะไรอ่ะ
กับแปด
สามใบสามใบเท่าไหร่หนู
สามร้อยบาทจ้ะ
อ่า
โอเคค่ะ
แป๊บนะ
เอาไป
ประกาศรางวัลวันนี้นะคะที่นี่เลยเวทีกลางค่ะช่วงสองสาม
<laughs> นี่นะ
ของโรตารี่
นี่อย่าดี รถไฟฟ้าหมดเลย
เอ่อ บี วาย ดี
แล้วได้แม่อยากกินกลับบ้าน เนาะเอาเดี๋ยวอันนี้ นี่ก็ห้าสิบโอ้แต่ไหนป้าสลากงบงานแต่วันนี้เบาเจ้
โอ้ย
อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่งานสลากกาชาดในในสวนงานสวนลุม
อารมณ์ไม่ดี
อันนี้รางวัลของห้าสิบบาทตัวไหนทองก็
อืม เดี๋ยวก็ซื้อกี้ซื้อไปสามใบ
มาถึงตรงนี้ที่คงจะไม่กินแล้ว
คือสลากงบงานนี่นะมีทุกสโมสรเลยนะ
ไปซื้อลอตเตอรี่
สามร้อยแล้วซื้อลอตเตอรี่เลยเซมันแป้ง
เศษอันละร้อยได้รางวัลเนี่ยอันเศษ
อ๋อ
ได้เรายังมีทองมีจักรยาน
เข้าไหนกัน อาหารอร่อย ห้าสิบเค
ไปกับ
ตอนนี้ของรางวัล
เดินรอบๆกันนะ
ที่นำจากบ้านอยู่นะคะ
เอว
โอ้โหแสงเรืองรองอร่ามขนาดนี้
นี่ดูคนใจบุญมากันเต็ม
ภูมิใจจังเลย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับน้องๆหนูๆครับคุณพ่อคุณแม่มาเลยครับ
สี่ใบร้อยเดียวค่ะ
คนใจบุญเต็มบูธสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเลยครับ
ร้อนๆอยู่เชิญพักหลบแดดกับทางเราสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมร่วมทำบุญตักไข่ลุ้นโชคไปละยี่สิบห้าบาทสี่ใบร้อยเดียวค่ะ
เชิญเลยครับเมื่อกี้หม้อทอดเพิ่งออกไป
อ่า
จักรยานรออยู่
คิวยังหลวมหลวมอยู่ตอนนี้
จักรยานรออยู่มอเตอร์ไซค์รออยู่รางวัลใหญ่เต็ม
มาก่อนได้ก่อนเชิญทางนี้เลยค่ะพี่รอ
ฮะ อ๋อ เซเว่น
เชิญเลยครับซื้อบัตรกันน้องๆข้างหน้าแล้วเดินเข้ามาตักไข่
ได้จักรยานยินดีด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีมีเอามีมีตัวนึงจะมีตัวนึงเฮ้ยน้ำเลยอ่ะ ฮะ พี่เขาอยากได้มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน หนูขอให้ได้ทีวี
ต่อแถวเพียบเลย เออแถวยาวมากเลย สมาคมบ้านโอ้แม่บ้านตำรวจ
ถูกรางวัลของสี่สิบบาท
ใครออกไหมพิเศษอะไร จะออกไหม
คนนักคนหลายครับเนี่ยโอ้ของขายกันนักครับแต่ว่าสถานที่กว้าง สถานที่กว้างขวางครับ นี่ย่างกำลังเข้ามาน้อยเดียวนะครับเนี่ย แล้วบรรยากาศครับ ไปจัดสองเป็นสองข้างนะครับสองข้างถนนเนี่ยนะครับ เข้าไปทางไหนวะนะครับ
ไปสดหนังหมู
มีรถเก็บขวดรีไซเคิลด้วยนะครับนี่นะ เก็บมารีไซเคิลใหม่
เดี๋ยวเรื่องกันนะ ใจดูได้กาชาติมาเตะสบายไหมครับ
เดี๋ยวแวะซื้ออันฉลากแขมสักหน่อยกัน นี่ตอนนี้เลย
เอามีมีสองเจ็ดกับเจ็ดสองไหม
สองเจ็ดกับเจ็ดสองจ้า รอสักครู่นะครับเดี๋ยวให้น้องหาข้างหลังให้นะครับข้างหน้าอาจจะไม่มีแล้ว
เจ็ดสองมีค่ะ
อ่ามีเจ็ดสองแล้วหาสองเจ็ดก็พอปอง อ่ะสองเจ็ดวันนี้ก็มีอ่าได้แล้วใช่ไหมโอเค สองเจ็ดเจ็ดสองครับ
เดี๋ยวเอาอีกสองใบเดี๋ยวเอา อ่า
เลือกเลขได้นะครับผมพี่ถือไว้ก่อนนะครับ
ศูนย์สี่นะ
วิธีตรวจรางวัลนะครับเลขสลากจะอยู่ขวาบนนะครับ
ห้าสามนี่ก็ได้
จะมีเว็บไซต์อยู่ตรงนี้เข้าไปตรวจได้ตั้งแต่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเอ็ดมีนาคมถูกรางวัลโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เพื่อติดต่อขอรับรางวัลจากที่บ้านได้เลยนะครับ ซื้อที่นี่ตรวจรางวัลที่บ้านรับรางวัลที่บ้านนะครับผมแล้วตรงนี้ยังเป็นสลากกาชาดราคาถูกที่สุดในงานกาชาดไทยปีนี้เพียงใบละหกสิบบาทและวันนี้เราจะประกาศรางวัลกันแล้วนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วเราประกาศรางวัลกันวันนี้คืนนี้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้อยู่ที่เวทีกลางในคืนนี้ไม่เป็นไรเรามาตรวจรางวัลผ่านทางเว็บไซต์ได้จากที่บ้านในวันพรุ่งนี้นะครับเว็บไซต์อยู่ที่ด้านหลังของสลากนะครับคลิกด้านหลังจะมีเว็บไซต์
แต่เปล่าว่า
กี่ใบอ่ะ
ห้าหกวะห้าห้าใบ
มันเป็นงวดเดียวกัน
มันเถอะนะ มันเพียมันดุงนี่แฮม
นี่รถอยู่นี่
จะมันด้วยนะ
โอ้เก็บ
กองคนเข้าไปชื่อคนที่เลย
ของคนเข้าไปแหละ
เออ นี่ไง
แม่ได้ชา
ชาปีนังเนี่ย
สาวแก้มไข่ลองกินชาปีนังพอนะล้ำมาล้ำนะครับ กำลังไปซื้อปะนะ
คนเยอะอยู่นะ
นั่งกินก็แม่
มาเรื่อยๆเลยพี่มาเรื่อยๆเลยจ้า
มาครับมา
ไว้กันก่อนเลยไว้กันก่อนเลยใบละยี่สิบบาทเท่านั้น
เรียนเชิญเลยครับ
อ้าวได้หม้อหุงข้าวเหรอโอ้โอ้ โอ้
อ่าได้หม้อข้าวไปแล้วนะครับได้หม้อข้าวไปแล้วหม้อข้าวก็ออกนะครับ
แม่ล่ะ
เชิญเลยนะครับเชิญเลย ยี่สิบบาทนะครับใบใบละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
เติมพลังบวกโอวัลติน
เปล่ามานึกว่าลูกเดิน
ในงานบ่หันรถปากก้าไม่กล้าเลยนะครับเนี่ยหันใส่รถเข็นเข็นเข้ามานะครับ น่าจะเข้ามาบัดได้นะ หันเป็นใส่รถเข็นลากกันเข้ามานะครับรถเข็นน้อย อ่า
อะไรอ่ะคามุ คามุ ร้านคามุ ชาคามุไง
เขาเคยกินเหรอ
ไม่เคย
ไอ้นี่เจ้า เกาหลีกินนะคะ
งานกาชาดประจำปี อันนี้กระทรวงแรงงาน
นี่ทางออก ไม่จะไปไป
นี่เลย
ใช่ใช่
ได้รางวัลบัจุ่มบัเจ็บ
ฮะอันนี้ดิ
ไปต้องเหยียบสีขาว อยู่ที่เนี่ยเกเรอ่ะ
<laughs>
ใครใจเชิญด้านในได้เลยนะครับสลากสอยดาวเชิญ
อ่า
ด้านในได้เลยนะครับ
อย่างมวยแข่งหมดนะครับ <laughs> กว้างขนาดแต่เด้อ
ลุ้นนะครับวันสุดท้ายแล้วตอนสองทุ่มเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับมีของรางวัล
นี่เดี๋ยวเข้าไปไก่อยู่นะครับเนี่ย
ล้านบาทรวมกว่าสองร้อยหกสิบสองรางวัลนะครับ
นึกว่าจะน้อยเดียวนะครับ แต่งานใหญ่ครับงานใหญ่ขนาดเลยอ่ากว้างขวางขนาดเลย คนกันนักครับ
หัวรักหัวหลงนะฮะ ถ้าหัวไม่รักไม่หลงก็ยาดมไม่หลงมาหัวไปเลยครับผมเออ
ถ้ายังไม่มีล่ะคะ
ถ้ายังไม่มีก็เรียนเชิญนะฮะแวะไปเข้าขุนแผนของเราก่อนนะฮะ รับรองนะฮะ สถานแน่ๆฮะ
กระทรวงมหาดไทย
เพราะว่า
วันทองก็มีนะฮะเออ
เพราะว่าภายในบูธของเรานะคะ ก็ยังมีวัตถุมงคลจากเจ็ดสิบหกจังหวัดเลย
ใช่ครับผม เรียนเชิญครับ
เราก็ได้เจอพระดี
ใช่ครับผม ไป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 นะแวะเข้าบูธ
กว้าง
กีฬาเลยก็บอกว่าเป็นลูกหลับ
ไหนนู่นปะ ไปมาดู ไปพยายามไส้วัว
ไม่ทิ้งนะ เออครับ
ครับได้อีกประมาณหกนาทีนะหกนาทีนี้เราจะเป็นการขายและเราจะเข้าสู่กระบวนการการประกาศผลเลยครับหนึ่งร้อยบาทของธรรมศาสตร์สลากการ
หมูอันนั้นก็น่ากินนะโอ้โห
เห็นไหม
อร่อยไหมอ่ะ
เอ้าจะไปรู้เหรอ
ต้องเสี่ยงเหรอ
มืดไปไหม นู่นน่ะ
แม่ชมก่อนได้ค่ะ
แอร์ข้างในฟรีนะ แอร์ข้างในก่อนนะ
เสื้อไหมจ้าเสื้อ
คนเยอะๆแน่นๆระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะครับ ครับ
เสื้อค่ะเสื้อร้อยห้าสิบบาทค่ะมีหลายลายหลายแบบให้เลือกค่ะ แวะชมสินค้ากันก่อนได้ค่ะ สินค้าด้านในก็มีนะคะอยู่ในห้องแอร์เย็นเลยค่ะ เสื้อค่ะเลยร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ได้คนที่หน้า
วันนี้มาจำหน่าย
เมื่อไหร่เจ้าของเคาน์เตอร์จะมา
นี่แหละครับ ผู้โชคดีเดินอยู่
กับน้องๆข้างหน้าก่อน แล้วก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะเป็นการติดตามแฟนเพจมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะ ติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าคิวต่อแถวกันได้นะคะ
โลชั่นทาตาสองขวดร้อยใหญ่เลยค่ะหอมด้วยนะคะ หนาวแล้วนะแต่จังหวัดช่วงหน้านี้ ขายดีนะคะเนี่ยขายดีมาก โลชั่นทาผิวชุ่มชื้นสองขวดร้อยโอ้โห บางอย่างหมดแล้วเราไม่เติมแล้วนะคะวันสุดท้ายแล้วหนูก็จะซื้อเหมือนกันเนี่ยเอาไปฝากแม่ก่อนปีใหม่กับแต่จังหวัด สองขวดร้อยโลชั่นทานาคาผสมน้ำผึ้ง อ่า cleansing ล้างเครื่องสำอางสองชิ้นร้อย ซื้อได้ซื้อเลยค่ะ บริษัทมาเองผลิตใหม่ๆนะคะ กันแดดเบลล่าก็มีสเปรย์กันแดดก็มีเชิญเลยค่ะ ถูกกว่าบิ๊กซีโลตัสถูกกว่าบิ๊กซีโลตัสฮอก้าส้นเท้าแตกลิปมันสี่อันร้อย โลออนสี่อันร้อย สองขวดร้อย ขวดใหญ่นะคะ โลชั่นทาผิวธนาคารเหลือไม่เยอะแล้วนะคะขวดใหญ่ๆเลยบำรุงผิว กันแดด
เฮ้ยเราวนกลับมาเดิม
ใช่ไม่ได้ใช้อันนั้นเหลือยัง โอ้ถึงนะ เหลือร้อยเดียวเอง
เชิญนะในเต็นท์ได้นะคะถึงแล้วเราทำกันเพื่อเลยค่ะวันนี้วันสุดท้ายกันแล้วนะคะ เราบำรุงได้นะคะเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
ผ้าขนหนูมีผ้าห่มวงมีค่ะผ้าปูที่นอนราคาเริ่มต้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ
อะไรป่ะ
ผ้าเช็ดตัวก็
ขอบคุณครับ
คนละร้านมันจะไปอร่อยเหมือนกันได้ยังไงอ่ะ นี่
ไม่มีไข่สดสะอาดถูกหลักอนามัยไม้ละสิบบาทสิบแถมหนึ่งสิบแถมหนึ่งแวะเข้ามาซื้อก่อนได้จ้า ลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอ็นหมูล้วนไม่มีไข่สดสะอาดถูกหลักอนามัยไม้ละสิบบาทสิบแถมหนึ่งสิบแถมหนึ่งแวะเข้ามาซื้อก่อน
ในเรื่องของงานของท่านในช่วงนี้การงานเป็นอย่างไรจะก้าวหน้าหรือมีอุปสรรคอะไรต้องการที่จะพัฒนาปรับปรุงให้งานเติบโตก้าวหน้าหรือบางท่านอาจจะอยาก
ใคร ชอบดูดวงกับมีนะครับนี่ โหราศาสตร์ครับ อันนี้ก็เป็นกำพกกำกินครับนี่นี่ก็น้ำ มันน้ำเต้าปั่น แต่ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในมันครับแต่ซอยนี่คนหลายหน่อย
โหลดแจ้งไหมครับไว้ก่อนได้นะครับ
เอาเรื่องต่อครับหยิบมาเรื่องครับหยิบได้เลยจ้าเดี๋ยวไปหาน้องสาวผมก่อนหมายเลขตัวต่อไปครับเบอร์ แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดครับว่าไง